กราบทักทายสบายดี สวัสดีจ้า พี พี เอฟ ซี ทุกคนเด้อ คลิปนี้น้องตะวันก็จะพา พี พี เอฟ ซี ทุกคนมารับชมบรรยากาศอยู่ที่หน้าห้าง เอ็ม บี เค นะคะ ซึ่งน้องตะวันก็ได้ห่างหายไปโดนโดนเนาะในการลงคลิปเนาะท่านผู้ชม น้องตะวันบ่ได้ลงคลิปประมาณ สิบกว่าวันละเนาะ แต่ว่าคลิปนี้น้องตะวันได้มาธุระอยู่แถวๆห้าง เอ็ม บี เค เนาะ ก็เลยอยากเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ๆทุกคนได้เบิ่งได้ชมกันเด้อจ้า มื้อนี้ก็ใกล้สิกลับบ้านแล้วเนาะพี่น้อง รู้สึกแบบใจหายเนาะ แล้วก็น้องตะวันก็ได้แบบว่า จัดการแบบเตรียมข้าวเตรียมของหลายๆอย่างเนาะคะก็แล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยได้มีโอกาสออกมาถ่ายคลิปเนาะ หรือว่าเก็บภาพบรรยากาศก่อนกลับเมืองลาวนะคะ ก็รู้สึกแบบใจหายเนาะพี่น้อง รู้สึกใจหายมากๆเลยที่จะได้กลับไปบ้านเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็เลยจะถือโอกาสเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมกันเด้อจ้า ด้านหลังของน้องตะวันเนาะ น้องตะวันได้เห็นนักท่องเที่ยวมาแบบหลายหลายนะคะ เพิ่นมาแบบถ่ายรูปกันเนาะ เดี๋ยวน้องตะวันจะเดินเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งเด้อ จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องตะวันคือเก่าเด้อจ้า ฝาก ฝากฮักฝากคิดฮอดกันคือเก่าเนาะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศนำกันเลย นอกจากพี่น้องก็จะเป็นบรรยากาศภายใน อ่าทางเดินเนาะหรือว่าสกายวอล์กนะคะ ที่เยี่ยมที่เชื่อมไปยังหลายๆห้างเนาะบ่ว่าจะเป็นห้าง เอ็ม บี เค Center นะคะ แล้วก็ห้างฝั่งนี้เนาะ แล้วก็หอศิลป์วัฒนธรรมนะคะเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็เลยจะเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งเด้อจ้า เพราะว่าเห็นนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันคือแบบหลายแฮงเนาะ เพิ่นมาถ่ายรูปคู่กับ อ่า เป็นจุดแลนด์มาร์คเลยก็ว่าได้นะคะ ตอนนี้เป็นจุดเช็คอินของนักท่องเที่ยวนะคะ ที่ทุกคนแบบให้ภาพบรรยายเนาะพี่น้องว่าเพิ่นมาแบบถ่ายรูปกันหลายส่ำใดเนาะจ้า นี่คือแบบหลายแฮงเนาะ มีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ เพิ่นมาถ่ายรูปคู่กับคำว่า แบงคอกนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าจุดนี้ก็เป็นจุดที่แบบเป็นย่านการท่องเที่ยวเลยก็ว่าได้เนาะ <laughs> ช่วงนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเนาะพี่น้อง อากาศก็จะแบบเย็นสบายนะคะบ่ร้อนพอดีเลย ไม่ร้อนเลยเนาะนักท่องเที่ยวเพิ่นก็เลยมาถ่ายรูปกันหลาย <laughs> นี่ <laughs> เห็นบ่พี่น้องเพิ่นต่อคิวกันแบบถ่ายรูปกันนะคะ จะได้วิวแบบเห็น ความเจริญของเมืองไทยเลยเนาะจนตรงนี้เพราะว่าจะเห็นรถไฟลอยฟ้านะคะ วิ่งสวนกันแบบหลายๆคันเลยเนาะจ้า สวยมาก ถ้า พี พี เอฟ ซี อยากเดินทางมาถ่ายรูปหรือว่ามาเที่ยวจุดนี้ก็สามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ได้เด้อจ้า มาลงอยู่ที่สถานีสนามกีฬาแห่งชาติเนาะ ฝั่งโน้นแล้วก็เดินมาแป๊บเดียวนะคะ นี่ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นห้างนะคะ นี่เดี๋ยวน้อง Tavanh จะให้ชมโซนฝั่ง เพิ่นก็มากันหลายหลายนะคะ มื้อนี้ก็มาเน้นภาพบรรยากาศความสวยความงามเด้อท่านผู้ชม แล้วก็มาเน้นการท่องเที่ยวของเมืองไทยนะคะ หลังสงกรานต์เนาะ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็บ่ได้กลับเด้พี่น้อง เพิ่นก็มาเที่ยวกันหลายคือเก่าเนาะ การท่องเที่ยวเมืองไทยก็แบบ คึกคื้นตลอดเลยนะคะ น้อง Tavanh ก็จะพาชมบรรยากาศรอบๆเนาะ มีแต่คนสวยๆเลยมาถ่ายรูป จะเป็นอีกมุมนะคะ สวยมาก นะพี่น้องเพิ่นก็แบบโอ้มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะมีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะโอ้โหน้อง Tavanh เห็นเพิ่นแต่งใส่ชุดนักเรียนไทยด้วย นี่เดี๋ยวเรามาเบิ่งไกลๆเนาะขออนุญาตนะคะ เนาะแต่ว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ ที่เพิ่นใส่ชุดนักเรียนเนาะเป็นนักเรียนไทยนะคะ โอ้โห น้อง สวยมาก นะเดี๋ยวมาชมอีกโซนฝั่ง ฝั่งด้านนี้เพิ่นก็มาถ่ายกันหลายคือกันนะคะท่านผู้ชม ฝั่งด้านนี้ก็จะมีแบบป้ายโฆษณาใหญ่ๆเนาะเพิ่นก็มักมาถ่ายรูปคือกันนะคะ สวยงามแฮงฝั่งทางนี้ก็จะเป็นห้างเหมือนกันนะคะ พี่น้อง ช่วงนี้คนหลายหลายเนาะอืม ให้ชมมุมไกลๆเนาะฝั่งด้านนี้ก็สามารถมาถ่ายรูปได้เหมือนกันนะคะ พี่น้องงามคือกันเนาะ
You want a photo in front of this?
โน่นนะคะ ดูมุมไกลๆ คือช่วงนี้เป็นจุดแลนด์มาร์คของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเลยก็ว่าได้นะคะท่านผู้ชม เพิ่นมาแบบถ่ายรูปกันหลายแฮงเนาะช่วงยามแลงๆนะคะ ตะเว็นก็บ่ทันได้ตกดินเนาะ โซนฝั่งด้านนี้ เอาละเนาะจ้ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้อง Tavanh กามาเก็บภาพบรรยากาศความสวยงามนะคะ ความเจริญรุ่งเรืองของกรุงเทพมหานครเนาะน้อง Tavanh ก็จะได้ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้อง Tavanh คือเก่าเด้อจ้าฝากกดไลค์เนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สบายดีและสวัสดีค่ะ บาย